สวัสดีค่ะ มาพบกับหญิงนุ้ย อิน สเปนอีกแล้วนะคะ ก็ตอนนี้เวลาประมาณเจ็ดโมงครึ่งนะคะ วันนี้ตื่นเช้ามากนะคะ ตื่นก่อนใครในบ้านเลยนะคะ ก็ออกมายืดเส้นยืดสายกันหน่อยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้รู้สึกปวดไหล่เหลือเกิน ปวดบ่าเหลือเกินนะคะเพื่อนๆ วันนี้อากาศดีมากๆค่ะเพื่อนๆ ถ้าคนไหนตื่นเช้าก็ลองทำแบบนี้ดูนะคะ ช่วยผ่อนคลายเส้นได้ดีมากค่ะ อากาศวันนี้ก็แจ่มใสนะคะ ท้องฟ้าโปร่งนะคะ ไม่ร้อนนะคะ นี่ท้องฟ้าตอนเช้านะคะ ที่สเปนเป็นยังไงคะ สวยนะคะเพื่อนๆ แต่ที่ลืมไม่ได้เลยก็คือต้องรดน้ำต้นไม้ดอกไม้ของเรานะคะ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยแดดร้อนจัดมากเลยนะคะ แต่ว่าหญิงนุ้ยก็ไม่ได้มีเวลารดน้ำเพราะว่ายุ่งกับลูกนะคะ ก็มาเลยมารดตอนเช้าให้เขานะคะ เพราะว่าหลังจากเที่ยงไปแล้วเนี่ยก็จะรดน้ำไม่ได้แล้วนะ เพราะว่ามันจะไหม้นะคะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็จะมีหลายหลายสายพันธุ์มากเลยค่ะ ดอกไม้รดน้ำทุกวันค่ะ แต่ที่สะดุดตาที่สุดก็จะเป็นอันนี้รดทุกตลอดเวลาตลอดเลย แต่ว่าไม่รู้จักชื่อมันคืออะไรนะคะ แต่รู้อย่างเดียวว่ามันสวยนะคะ เห็นไหมคะ เพราะแล้วตอนนี้ก็เป็นต้นพริกนะคะ พริกขี้หนูไทยของเรานั่นเอง และที่ไม่ลืมเขาก็คือตะไคร้นั่นเองนะคะ ดกดีๆนะคะ และเช้านี้หญิงนุ้ยก็มีธุระนะคะ ทำตอนเช้านะคะ นี่ก็เป็นถนนตอนเช้า ถ้าเดินจากบ้านก็ไม่ไกลค่ะ นี่แล้วก็จะไปภารกิจต่อไปก็คือช้อปปิ้งนั่นเองนะคะ วันนี้จะไปซื้อของเข้าบ้านนะคะ ก็มีน้องมาลีแล้วก็ daddy ไปด้วยนะคะ ไปซูเปอร์ใกล้ๆบ้านเนี่ยแหละค่ะ ไม่ไกลนะคะ เพราะแถวบ้านเรามีหลายที่มากเลยนะคะ ก็ไปที่รถเข็นก่อน แต่ที่ลืมก็คือเหรียญนะคะ ไม่มีก็เลยต้องใช้เป็นรถเข็นแบบนี้แทนนะคะ น้องมาลีก็ชอบค่ะ ก็ไปที่แผนกปลาก่อนนะคะ ปลาตัวใหญ่มากเลยเพื่อนๆ ไม่รู้ชื่ออะไรนะคะ ถ่ายไปก่อนค่ะ นี่จะเป็นอาหารสดนะคะ มีทุกยี่ห้อมีทุกอย่างเลยนะคะที่นี่นะคะ ก็แต่วันนี้เรามาสะดุดตาที่กุ้งแช่แข็งนะคะ ตัวนี้ก็ตัวใหญ่มากนะคะ ชอบก็เลยซื้อไปเลยจ้า ไม่ต้องซื้อสดหรอกซื้อแบบนี้แหละ แล้วก็กินโยเกิร์ตนะคะ ซื้อโยเกิร์ตไปด้วยนะ แล้วก็ที่ไม่ลืมเลยที่ขาดไม่ได้ประจำบ้านก็คือจะเป็นขนมปังนะคะ อ่าจัดไปนะคะ แล้วก็วันนี้จะทำอาหารฟิดีว่านั่นเองก็เลยต้องซื้อเส้นก๋วยเตี๋ยวน้ำมันหอมหัวใหญ่นะคะ แล้วก็แครอทให้น้องมาลี ผักสลัดนะคะ มะเขือเทศนี่เป็นแผนกผักสดนะคะ ดูมะเขือเทศเขาสิคะ แดงดีดี อันนี้ก็เป็นมะเขือม่วง และนี่ค่ะ มะเขือเทศไม่รู้สายพันธุ์อะไร แต่ว่าใหญ่มาก ใหญ่ งโมนะคะเขาก็จะขายแบบเป็นครึ่งซีกเหมือนกันนะคะ เสร็จแล้วเต็มตะกร้าเลยค่ะ รอรอจ่ายเงินนะคะ มาลิก็อยากได้ขนมอีกแล้ว แต่ว่าไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันเยอะเกินไม่อนุญาตค่ะ ก็กลับบ้านค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ มาอย่างมาถุงเดียวกลับไปเหมือนซานตาคลอสเลยนะคะ ถุงเต็มไม้เต็มมือเลยค่ะ นี่ก็เป็นอาหารกลางวันนะคะ เป็นฟิดิว่าของเรานั่นเองนะคะ ก็ไปซื้อกุ้งซื้อปลาหมึกมานะคะ ก็จะเป็นอาหารโปรดประจำครอบครัวของเราเลยนะคะ แล้วก็เป็นอาหารของทางสเปนด้วยนะคะเพื่อนๆ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะนะคะ ที่เข้ามาติดตามชมวิดีโอนะคะ สวัสดีค่ะ